สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับและตอนนี้เกม Real Racing สามอยู่เช่นเคยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราพาไป ซิ่งเจ้า Nissan Altima แต่เป็นรุ่นปี สองพันสิบ นะครับ ซึ่ง คร่าวๆเนี่ยสเปคเหมือนกับเจ้าตัว สองพันสิบหก แล้วนะ เพราะว่า เป็นรถที่แบบว่าไง มันเป็นรถแข่งครับ มันต้องมี ขอบเขตของการจำกัดอยู่นะครับ อาจจะแบบ แตกต่างอะไรไม่ได้มาก อาจจะแบบปรับนิดปรับแบบว่าไง พวกโครงสร้างรถหน่อยนะครับ แต่โดยรวมคือค่อนข้างจะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปซิ่งซ่ากับเจ้า Nissan Altima รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะครับ โอเค โอเคครับผู้ชม ตอนนี้เลยว่านะก่อนการแข่งขันครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป เริ่มต้นกันดีกว่า เพราะรถแข่งก็ ทำได้ไม่ได้เลยนะครับ เอาจริง โอเค อาจจะแรงกว่าเดิมไม่มากหรอก ก็แค่ตามภาษามันปรับโครงสร้างรถหน่อย ตรงนั้นนะ แต่ผมหาข้อมูลมาคือเหมือนเขาใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมดนะทั้งซีรีส์เลยของ Altima นะ โอเค ได้อยู่ ไม่เป็นเป็นรถขับสองนะคันนะ แต่ความรู้สึกเออมันขับสี่อ่ะ จะได้ต้องขับสี่เมื่อกี้ เอาไอ้เหมือนจากปีรุ่นปีสองพันสิบหกอ่ะ คือเหมือนขับสี่อ่ะจริงๆ แต่ขับสอง โอเคชนะเรียบร้อย จบไปอย่างรวดเร็วของตาแรก โอเค เดี๋ยวเราไปการแข่งขันที่สองต่อดีกว่านะครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้ไม่นะก่อนการแข่งขันที่สองครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปเริ่มต้นกันดีกว่า โหมดออโต้คอร์ส โอเค ไม่น่าจะนาน จริง โอเค สนามเดิม ข้างในก็จะเรียบเหมือนเดิม อืม เหมือนกันเด๊ะๆกับอุลตร้ามาสองพันสิบหกเลยว่ะ เงินจะคล้ายนะ คือความเรียบเนี่ยคล้ายๆกันอยู่เหมือนกัน โอเค ได้อยู่ เสียง เสียงมอเตอร์ไฟนะนิดนึง มีนิดนึงนะ มีเสียงมอเตอร์ไฟเลย หรือเสียงเทอร์โบนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ะ โอเค แต่ได้ที่สิบตอนนี้ โอ้โห แย่จริงๆ รีบเยอะไปหน่อย ตอนเข้าโค้งสุดท้ายเมื่อกี้ รีบเยอะไปหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปการแข่งขันที่สามต่อดีกว่านะครับ โอเคก็ชมตีได้ไหมนะ ก่อนแข่งกันอีกสามนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสีกันนิดนึงนะ โอเค โอ้ เบอร์เลย เจ็ดแปด อืม เลขสวยดีเหมือนกัน โอเค แถมเป็นสีแดงซะด้วยประเด็น สนามเดิมแหละ หมด เดี๋ยวหมดชิงถ้วย โอเค โหเจ็ดรอบ ไม่น่าจะนาน หรือเปล่า สนามมันนิดเดียวไงก็เลย ต้องใช้ด้วยรอบนะครับให้แข่งนานกว่าเดิม ถ่ายข้างถ่ายข้าง ถ่ายข้างเหมือนเมื่อกี้ โอเค ไอ้เหี้ยไปปากล้อเขาเฉยเลย ไม่ได้แต่นั่นแหละเมื่อกี้ ดูดิ ผมดิฟเองอ่ะ โอ้ถึงไปนู่นแล้วที่หนึ่ง มันตามไม่ทัน โอเคได้อยู่ได้อยู่ นี่ชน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  อืมชนไปหนึ่งที นี่เด็มัน control ง่ายมากคันนะจริงๆ ขับสองต้องเป็นขับสี่อ่ะ control ง่าย โอเคได้อยู่ โอ้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง ตามไม่ทันแล้วแหละประเด็นอ่ะ โอเคสวยหลุดโค้งไปไปนิดนึง โอเคได้อยู่ได้อยู่ พยายามอย่าให้ความเร็วตกตอนออกจากโค้ง ให้ความเร็วตก โอเคได้อยู่ได้อยู่ แต่ความเร็วตกมากแบบนี้เมื่อกี้ ตอนออกจากโค้งอ่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยมันติดมันติด ติดหรือนาย ขอแซงแล้วกัน โอเคได้อยู่ รีบออกจากโค้ง โอเคสวย โอเคค่อยๆปล่อย เมื่อกี้คันนิดนึง โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวยไป ข้างในบ้างดีกว่า ยังไงก็ชนะอยู่แล้วมั้ง ชนขูดไปหนึ่งที ก็แต่มัน control ง่ายนะคันนะมันขับสี่เลย อ๋อเยี่ยหลุดโค้ง ได้อยู่ได้อยู่รถมันแรงมากพอเมื่อกี้ไง ก็เลยถลายออกจากโค้งได้ นี่เป็นไงล่ะโอ้เกือบไป เกือบชนเกือบชน เอ้ยโอ้โห ลงไม่พ้นเมื่อกี้ อ๋อโอ้ยเอาที่โดนตะปัดตูด เดี๋ยวอะไรจะแซงหรือนาย โดนตะปัดตูดเฉยเมื่อกี้ เอารีบแซงรีบแซงสวยได้อยู่ อันนี้แรงไปลองโค้งเนี่ยแรงไป โอเคเหลืออีกรถสุดท้ายแล้ว อืมเป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เอาเฉยเลย งอเลยต้องเป็นคน support นี่หว่าเนี่ยไอ้รุ่นนี้ เลโนโวเป็นคน support ด้วยโอ้โหเป็นสปอนเซอร์ โอเคสวย โอเคได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอเคจบลงไปเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบไปสำหรับการซิ่งเจ้ารถ Nissan Altima รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ครับซึ่งโดยรวมก็ ไม่ได้พูดมาเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันก็เหมือนตัวปี สองพันสิบหก แหละคือเหมือนกันทุกอย่าง โอเคแล้วพบกันใหม่ อี พี นะสำหรับเกม Real Racing สาม ครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ